สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง มื้อนี้พ่อนิยม JO1 ก็มาพบพ่อพี่พ่อน้องคือเก่านะฮะ มื้อนี้ก็ได้เอาโชคมาฝากพี่น้องเนาะ ขั้นแรกสิพามาเบิ่งอีหล่าเพิ่นไปชั่งน้ำหนักเพิ่น แต่ก่อนน้ำหนักเพิ่น 40 เท่าใด 48 นะฮะ 47 48 พุ้นนี่ บัดนี้สิเหลือเท่าใดพี่น้อง มาลุ้นกัน <laughs> แล้วก็จดไว้เด้อ ถ้าซื้องวดหน้า <laughs> งวดนี้ลุย ลุยแต้มเดียวพี่น้องเนาะ เสียดาย 38 ออก 37 โอ้ย สุยปิดโลดนะฮะ เอามาเบิ่งอีหล่าชั่งน้ำหนักสิได้เท่าใด เอาเชิญครับ
หลังจากกลับจากญี่ปุ่นมาลองชั่งน้ำหนักเบิ่ง
45 43
ว่าหันเท่าใด
ตอนนั้น 47 กับ 48
เอ้า คือสิลงหลายนะ
ไหนบ่เอกลองขึ้นเบิ่ง
แม่นบ่
กลับไปเล่นมื้อวาน
เต้นมื้อเดียวนึงสิลง <laughs> เต้นมื้อเดียวนึง
บ่แม่น กับบ่ค่อยอันนั้นแหม
เป็นจังไดพี่น้อง 45 ว่าซั่น เพิ่นอยากลดเหลือ 44 43 แต่อีหล่าเขามาใหม่ๆ นั่น 41 หนึ่งเด้พี่น้อง 41 42 อยู่พอส่ำนี้แหละแต่กี้เนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นมาเป็น 45 แล้ว เอา ก็พอไปพอมาให้ดอกส่ำนี้เนาะ งามแล้วล่ะ อีหล่างามแล้ว นะฮะ บัดนี้ก็เข้ามาซ้อมอยู่โดมนะฮะ มื้อนี้เพิ่นก็ซ้อมลำเด้ มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่สิซ้อมลำ ห่วย สิบ่ฮอดตี 1 ตี 2 พุ้นบ่พี่น้องเนาะ ก็แม่นสิสอดแจ้งพุ้นนี่ มื้อแลงอยู่โดม ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องใหญ่นั่นล่ะนะครับ บัดนี้อีหล่าสิพาพี่น้องมาเอาโชคอีกบัดนี้ อีหล่ามาเจิมรถให้พี่นนท์ พี่นนท์นะฮะ นักร้องใหม่นั่นล่ะ หมอลำพระเอกใหม่นี่ล่ะ อันเสียงคืออันไผ่พงศธรนั่นแหม น้องนนท์นี่นะฮะ เพิ่นมาจำให้เจิมรถให้พี่นนท์มื้อนี้นะครับ พุ้นเพิ่นก็มาส่องเบิ่งทะเบียน มานั่งให้เนาะ อุ้ย พี่น้องเสียดายหลาย ทะเบียนรถตานนท์นี่ 8162 พี่น้อง เป็นหยังคือบ่เอาอีหล่ามานั่งตั้งแต่มื้อก่อนเลขออก <laughs> ก็เลยสิถืก 8162 แม่พี่น้อง เลขทะเบียนแม่ โอ้ย 62 มันออกแล้ว งวดหน้าพี่น้อง 81 เด้อ จำไว้ จำไว้ 81 จดไว้ บัดนี้ก็มอบรูปให้พ่อต้นตัวบัดนี้ พ่อต้นเอาบ่ว่าซั่น พ่อต้นว่าเอาว่าซั่น ว่ามันอีหยังรูปเพิ่นงามหลาย ว่ามันสาวญี่ปุ่น บ้านมันคือสาวญี่ปุ่นแต่ว่าซั่น <laughs> สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปจักหน่อย พี่น้อง เอาเชิญครับ
มีรถบ้านมานะ
อ้าว แล้วเวลานอนก็เปิดนอนเลยบ่จ๊ะ บ่ต้องไปเช่าบ่
แล้วก็ปิดนอน ปิดสู่หูสู่แก่แล้วเนาะ
อีหล่าส่องเบิ่งข้างใต้ดู
อีหล่า อีหล่าเจิมให้แล้ว ออกมาหันเด่นเห็นบ่อีหลาเจิมรถให้บ่ต้น ก็สามตัวเหมือนเด้
นั่นเห็นบ่อีหล่า
อีหลาขึ้นเจิมรถให้บ่ต้นสามตัวพุ่นเด้
ค่ะ
544นั่นจำได้บ่ โคตรถือบักหลายหนึ่ง
จำไม่ได้
โคตรถือบักหลายหนึ่งที่อีหลาขึ้นเทิงรถพอนะ
อืม
ที่ออกสามตัวน่ะ
โอ้เราซื้อจั่งซี้เนาะมาเนาะ
รถไฟฟ้ากระทึกไปเกี่ยมให้เนี่ยแต่มันเพิ่งถึงวันที่แล้วนี่
รถไฟฟ้านั่นใช้งานบ่ได้ดอกพ่อเอามาน่ะ
เป็นยังสิใส่บ่ได้มึงขึ้น
เอาไปถ่ายคอนเทนต์ซื่อๆ
นี่หูน้ำท่วมจนเมื่อย
อ่ะนั่ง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 
เนี่ยเห็นบ่
อีหลานั่งให้แล้ว
เอาบ่
ให้พ่อบ่
อ้าวเป็นดาราเกาหลี
ตรงปกบ่นั่น
ให้พ่อเลยป่ะ
ป้า
บ่ตรง
บ่ตรงว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ
บอกไปเอง
ป้า
สาวญี่ปุ่นต้นไหม
สาวญี่ปุ่นตัวเนี่ย
สาวญี่ปุ่น
เป็นจังไดพี่น้อง8162เด้อทะเบียนเราเด้ออย่าลืม81บัดนี้62ไปแล้ว <laughs> พ่อต้นก็ได้รูปอีหลาพุ่นย่างไวๆไปพุ่นอีหลา คือบ่เซ็นให้พ่อว่าซั่นพ่อต้นว่า <laughs> เพิ่นฟ้าวเพิ่นสิไปอาบน้ำเนาะสิมาเว้าอันนึงสู่ฟังพี่น้องนางยักษ์ได้ทิปอีกแล้วพี่น้อง จากแม่ฮักอุ๋งอิ๋งพุ่นน่ะสวิตเซอร์แลนด์พุ่นน่ะ ส่งมาให้ตั้งหมื่นกว่าบาทพี่น้อง 15,000 พุ่นน่ะตาได้บ่ วางก่อนน่ะนั่นก็ เอามา10,000เนาะ ส่งมา10,000ผ่านพ่อใหญ่กันชัยนั่นล่ะมื้อนี้ก็ผ่านพ่อใหญ่กันชัยคือเก่านี่แหละคิดดีทำดีกับอีหลาเห็นบ่ น้องยักษ์นี่น้องหมิวนี่คือ เรามีจิตใจดีกับอีหลา เราคิดดีทำดีกับอีหลานะแบบ เขามาเราก็ท่องคาถาองค์หญิงเราก็สำเร็จมาทุกมื้อนี่พ่อแม่เพิ่นเห็นเพิ่นฮักเพิ่น ที่ต้นเพิ่นก็นี่ล่ะให้รางวัลมาให้นี่ล่ะพี่น้อง เงินบ่น้อยๆเด้พี่น้อง 15,000 พุ่นน่ะมื้อนี้ นี่ล่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆสานต่อ แล้วก็ผู้ใดก็สร้างนะฮะคิดดีทำดีกับอีหลาน้อยนี่ มีแต่แนวดีๆสิมาตอบแทนนะครับ อยู่ใกล้เคียงอีหลาเฮ็ดดีทำดีคู่ขี้กับอีหลานี่รับรองว่าฟ้าดินเพิ่นมองเห็นพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นอยู่พุ่นน่ะสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นยังมองเห็นเนาะ นี่ ถือว่านางยักษ์นี่เข้ามาถูกทางแล้วพี่น้อง บอสโจก็ยังว่า กลับไปนี่ละสิไปหานางยักษ์ว่าซั่นสิไปบอกเลาย้านเลาย่างผิดทางย้านเลาตกมาตายก่อนว่าซั่น <laughs> บอสโจว่าตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นจำได้บ่พี่น้อง ย้านเลาเดินผิดทางแล้วไปตกมาตายก่อนว่าซั่นนี่ล่ะเห็นบ่ เราก็ เชื่อฟังผู้บริหารเนาะ พี่น้องผู้บริหารบอกแนวทางแนวใดเราก็เฮ็ดตามจังซี่ล่ะเราก็ได้ดีประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่า คันคิดดีทำดีกับอีหลาน้อยจังได๋ก็ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เด้อ ทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปจักหน่อยพี่น้อง สะอ่อนพ่อใหญ่การใช้หอบเงินมานี่ให้แต่ละใบแต่ละใบพ่อใหญ่นี่ก็ได้ เอามาเบิ่งพี่น้องเชิญครับ
ได้รางวัลปลอบใจโอ
รางวัลปลอบใจสำหรับได้แสดง
้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรชดเชยเหรอ
ชดเชย ก็
เดี๋ยวนะ
รางวัลเหนื่อย
วันที่เหนื่อยๆได้ข่าวว่าไปบึงกงบึงการก็มาอีก
เออ ว้าย
เดี๋ยวเขาทำคอนเทนต์อยู่อีกภาคมึง
ว้าย ว้าย อะไรโอ้ยโอ้ย
ไปหาผัวมึงไหนเอ็ดดี้นั่น อันนี้ก็ค่าเหนื่อยๆค่าขึ้นเครื่องใจอีกปลอบใจ
อันนี้ก็เป็นแผล
ค่าทำแผลเท่าไหร่ละ
พอดีค่ะส่วนหนึ่งหนูก็จะแบ่งไปช่วยทำบุญด้วย
เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ 5,000
ยาสั้น
10,000 หนูจัน14,000 บาทค่ะ
อ๋อ เลขไม่สวยเอ้าไปอีก1,000
ขอบคุณค่ะ
เอา
อันนี้ก็พี่เลขสวย
อันนี้เป็น 15,000 บาท
สู้ๆนะ 15,000 บาทจาก แม่ฮักอุ๋งอิงจากสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
คือเก่า ไว้พรพันแน่
ขอบคุณแม่หลายๆนะคะที่ฮักและก็เมตตาน้องมิวนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจพวงมาลัยที่แม่ส่งมอบให้ ขอให้ รางวัลที่แม่ให้หนูมามื้อนี้ขอให้คืนไปหาแม่หลายๆเท่า เป็น10เท่า20เท่าขึ้นไปเป็นล้านๆพู้นล่ะพ่อแม่
ลอยผ่าน
FC น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะขอบคุณพ่อแม่ FC สาวสองแล้วก็ขอบคุณทุกๆช่องนะคะที่ขอบคุณพ่อกรรชัยด้วยนะคะ
พ่อก็จะเป็นสะพานบุญให้เรื่อยๆ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้สู้แล้วก็ตั้งใจแค่นั้นเอง
ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆคิดดีทำดีต่อไป เอา
ขอบคุณค่ะ
รวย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 เอาเฮงๆ
เป็นจังไดพี่น้องสัตว์สะอ่อนน้ำบ่นี่ล่ะคิดดีทำดีกับอีหลาน้อยมีแต่แนวดีๆ ตอบแทนมานะครับ น้องหมิวนี่เรามาถึกทางแล้วนะฮะบอสโจเราก็โทรบอกแล้วให้เฮ็ดจังซี่จังซี่นะครับคันเชื่อฟังผู้บริหารเฮ็ดดีทำดีกับอีหลาก็มีแต่สิ่งดีๆตอบแทนจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ ที่เราเห็นนะฮะ เอาท้ายนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถคุณแม่สุภาพพี่น้องมางามคักแท้แต่รถวัยรุ่นก็บ่ปานนี้ ว่าเป็นรถอันนั้นเปิดเทคเปิดนั่นแม่ป้าดพี่น้อง งามแท้เราไปประดับประดาไฟเราแม่ รถตู้เราแม่พี่น้องโอ้ยไฟแสงสีโพดแล้ว โอ้ยว่ามันเทคเข้าไป เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเชิญครับ
นี่ไฟหนา
บ่เขาก็หุ่มให้ไหมตัวไหนบ่คนขับน่ะโอ้เจ้ายังไปบ้านเด้อบาดนี้เด้อ
อันนี้เป็นยังนี่อันนี้ขั้วลำเพื่อนมั้งนี่
ใช่หรอไหม
นี่เด้โอ
บ่ ไอ้
ย
ขัดเหรอวะ
ธรรมดาครับ
วันนี้ก็สิได้นอนชมดาวแล้วบัดนี้โอ้ยป่านนอนอยู่เทิงสวรรค์
ป้าดพี่น้องดูสาวน้อยเพชรบ้านเพง
เอาคือว่าเขาเฮ็ดสั่นพระอาจารย์
ขั้วลำเพื่อน
บ่ได้เฮ็ดแล้วก็สิเอา
เขาก็สิเอานั่นมาว่างก็สิบ่เพื่อนคือเก่าหั่นบ่
เอายิ้มผ้าเก่าคือเก่านี่ล่ะ
โอ้มันก็เข้ากันอยู่ตัวไหนไหม SPP โอ้ยว่าธรรมดาละตัวนี่
อันนี้อันเก่ามันบ่อัน FPP เนี่ยอ๋อเข้ากัน
แม่นเข้ากันอยู่เด้เนาะ
อันนี้
ปีเลยวะ
อันไม่เต็มถุงหมอ
โอ้
มันไม่หุ่มบ่
ยยังสิขายจังได๋เนาะน้ำปั่น
ป้าด จะได้ที่กล้านั่งกล้านอนล่ะยี่นี่
ที่ว่ายกทางน้ำแข็งขึ้นมันก็ซัมบาวาเหรอเนาะเอาขาดหมดแล้วหั่น
โอ้ยมันบ่
เอาไปไว้รถป้าอำนาจไปแล้วทางน้ำแข็ง
อันนั้นแม่นคันเก่า
เออแม่นรถของใช่รถของเราหุ่น
มันบ่คือคันเก่าเด้อ
ไปไว้รถป้าอำนาจไปแล้วปล่อยพ่อเอามาไว้
ปวดทุบปุ่มเถอะ
อันนี้ไฟนี่เด้ปู
นี่แล้ว
ในหัวรถคือกันเนาะตามหน้าที่นอนรับประมาณนี้เอา
ป๊าดพี่น้อง
ย่ำขึ้น
พี่น้องพี่น้องแมว เบิ่งดู
เขาสินอนจังได๋ไม่ไว้เงียตา
โอ
เก่าๆอยู่เลย้เนาะ
เป็นจังไดพี่น้องโพดโพบักโม่บักแตงบักอือ <laughs> โอ้ว่ามันรถเทค เนาะป้าอำนาจว่าป้าด มางามค่อยแก้ว่าซั่นป้าอำนาจว่าอ้อนบ่ให้นำว่าซั่น ทั้งบ่โซเฟอร์ทั้งบ่ผู้โดยสาร ป้าดงามคักงามเนี่ย สุดยอดนะฮะนี่เจ้า ต้อนรับ เปิดฤดูกาลนี้แหละพี่น้องรถตู้ยาสุภาพเนาะ เอาครับ ท้ายนี้ก็อยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนสวัสดีครับ